เอา นี่ ปาดพริก 1000เม็ด
อันนี้ กินกับแซลมอนพี่น้องโอ้พี่น้อง
อุ้ยอร่อยด้วย
แซ่บ
รสชาติมันจะออกเปรี้ยวหวานอ่ะเบียร์ว่า เบียร์ขอกินตอนบอกหุงอีกก่อน ส้มตำเขาบอกว่าส้มตำยายเพลิงพริก1000เม็ดว่ะฮะ สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วค่ะก็หนุ่ยกับเบียร์ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
สวัสดีครั บ
ส้มตำยายเพลิงค่ะ อันนี้ให้เขาหิวมากเลยสั่ง แบบฝากเขาหิว
สร้างหิว ครับถุงละ80 บาทเนาะ
อันนี้ถุงละ80 บาทจ้ะ
ครับ
ครั้งแรกเนาะบ่เคยกินเพิ่นอ๋อเคยกินอยู่
ครั้งแรก เลียนแบบเขา
เบียร์นะเคยกินไอ้ตั้ม
บ่
มาให้กินสมัยพุ่นหลายปีที่แล้ว10 ปีที่แล้ว เอา นี่ ปาดพริก 1000เม็ด
อันนี้ ค้างคืนคืนหนึ่งเนาะนี่เนาะ
บ่รู้คือกัน
แม่นตัว
บ่รู้
เพิ่นเอามาตอนบ่ายๆบอกบ่ายๆกะ คืนหนึ่งกะมาฮอดตอนเช้าครับไปเอาใส่คอซิมบางน้ำเนี่ยเป็นจังได
ซิมมึงก่อน เนี่ย อร่อยนะ
ผมสิบอกเลยว่า แต่เปลี่ยนบักฮุ่งเป็นบักม่วงน่ะคือย่ำบักม่วง
ไม่เธอต้องได้กิน
บอกเลย จริงๆ
ไม่เธอต้องได้กินแบบตอนที่ฉันเคยกินอ่ะฉัน พูดตรงๆนะฉันกิน
ไม่ฉันก็กินตอนนี้แหละเอาตอนนี้แหละวัดนี่แหละ
ไม่ใช่ตอนนั้นน่ะฉันกินคำเดียวแล้วฉันก็ไม่กินอีกเลยแต่ว่ารอบนี้นี่เอ้ยทำไมฉันรู้สึกว่ามันอร่อยขึ้น คือตอนแต่ก่อนน่ะคือหวานมาก
อันนี้คือพูดให้ฟังณตอนนี้ว่า ถ้าเปลี่ยนจากมะละกอเป็นมะม่วงแม่นย่ำมะม่วงพี่น้อง ข้างขึ้น ถามว่ารสชาติดีบ่ สำหรับผมรสชาติคือพี่น้องกินยำมะม่วงล่ะแซ่บซ้ำใดก็แซ่บซ้ำนั้นครับเอาเรื่องจริงนะ
มาจากพี่น้องจ๋าแซ่บๆน้ำกันจ้ะ
แต่ว่ามันก็แล้วแต่รสชาติคนจะมักบ่มักนะพี่น้องเนาะ
อัน นะเห็นไหมแล้วแต่คนชอบเบียร์บอกอร่อยอร่อยหนุ่ยบอกว่าคล้ายๆยำมะม่วง
ใช่
นี่จะกินให้ดู
แต่ผมว่าบ่เผ็ด
กรอบเว้ย
กรอบ กรอบเนาะ
กรอบ
โอ้
เต็มไปด้วยอันเอ้านี่เอาขึ้นมาให้
ถามบอสำหรับผมแซ่บบ่ผมก็ว่าแซ่บสำหรับผมนะ
กุ้ง แซ่บบ่
แซ่บสำหรับผมนะนี่พี่น้องอู้
อ้าว แซ่บบ่
นี่
เดี๋ยวขอโซนน้ำอีกนะ
กินกับแซลมอนพี่น้องโอ้พี่น้อง
อุ้ยอร่อยด้วย
แซ่บ
รสชาติมันจะออกเปรี้ยวหวานอ่ะเบียร์ว่า เดี๋ยวขอกินตอนบอกหุงอีกก่อน ส้มตำเขาบอกว่าส้มตำยายเพลิงพริก1000เม็ดว่ะฮะ เห็นไหมอร่อย ก็กินกับขนมจีนเปล่าๆดูกัน หิ้วมาถุงละโอ๊ยป้าเด็ดให้หน่อย
อ่ะ
หิวมาถุงละ80 บาทจ้ะพี่น้อง
ผู้ใดดองคือแสบด้วย
เนื้อแซลมอนดองจ้ะ อร่อย
ประกาศดองพี่น้อง
กุ้งดอง กุ้งดองกับกรุบกรุบ ส้มตำ อร่อย เอาถึงมันเลยนี่ ทั้งกุ้งทั้งแซลมอน บักพริก บักพริกบักพริกอีหลี อร่อยนะ
แต่ปลาชาติตีกับ ปลาตีเส้นมะฮุ่งนี่แหละ ตอนหน่อยขันแย่กันแย่ไปโหลด
บ่ แต่มันกรอบแห้ง
บ่หยาบด้วยครับ กรอบ
เอาอันนี้หิวมากมือหนึ่งแล้ว คือกรอบเก่าอ่ะ
กรอบคือเก่าอยู่ บางหุ่งกับกรอบบางม่วงกับกรอบครับมันเอาข้างขึ้น
ประมาณ มันคือโบโอ แม่นบ่
มันสิว่าอย่างไรครับ
ปกติส้มตำเราเอาทิ้งไว้อ่ะ มันโอไม่กินไปไหนเดี๋ยว อันนี้คือโบโอ เอา
ครับ
เส้นขนมจีนกับของน้องตำมีด้วยจ้ะพี่น้อง ถ้าอยากกินเหนียวๆนุ่มๆแบบนี้สั่งตำเลย สดน้ำ พริกเยอะ แต่
บ่เผ็ด
ไม่เผ็ด เผ็ดแซ่บอ่ะเผ็ดแซ่บอ่ะถ้าว่าบ่เผ็ดบ่แมน เผ็ดอยู่แต่เผ็ดแซ่บ เผ็ดแบบกินได้ โอ้ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะคร
พี่น้องัเส้นอู้เนี่ยตัวมันใหญ่หนึ่ง
บ
ตัวมันใหญ่เลย
โอ้ย
ผมดองเองผมบ่ได้ไอ้ตอนหน่อยเด้ <laughs> นี่ใหญ่หลด
แซลมอน บ้านจานแซ่บๆ อร่อย ขอต้มน้ำอีกอร่อย แซ่บนะอ้วน
เรื่องไหวบ่
ไม่เรื่องไหวเอามาดามไป
เอาบ่
โอ้ยเผ็ด เผ็ดละบัดนี้ โอ้ยเผ็ด
แก้เผ็ด
โอ้ยแสบใส่
ยัง
แสบไส้
เนี่ยจากใส่ที่มันเดือดของยัง
บางแต่ของเราบ่เผ็ด อะไรพี่ชูเนี่ย
บ่เผ็ด บางบ่เผ็ดเลยเนี่ย
รั่วสดหนามวะ
คันตำไม่อาจจะเผ็ดอยู่
โอ้พี่น้องจ๋า ไม่ได้จะแซ่บๆร่วมกัน นะ ยังสีสดน้ำเขาอีกอยู่เลย ตอนมะฮุง หรือสิประมาณนี้จ้ะโคโลเคเลแต่กรอบ ต้องกินแคบหมู แต่ก็สีสดน้ำเขาเผ็ด เผ็ดแต่ก็สีสดน้ำเขาเงินไหล ส้มตำที่อร่อยคือส้มตำที่ต้องซดน้ำนะ
ส่วนน้ำ แต่ว่าปลาแดกแกเลยบ่มีกลิ่นเนี่ย
เนาะหอม
แต่ว่าต่ำเขาเรียกว่ายำ
สมบัติไหมเนี่ย
สมผักกินกับยังกระแสบ
น้ำ กินก็ตำบักหุ่งเข้ากัน
มือลมพัดไวๆได้พี่น้องเด้อ
แม่ปลูก งามงามปักที่
งามสุดอย่างพี่น้อง
มันถึงหนัก
เพิ่นหดเสมอเนาะ
แม่ มันถึงยังได้ค้าไฟขึ้นบึดๆอยู่ ปลาเธอกินเห็นเบิดกุ้งดอง เต็มแซ่บ
ครับ
แต่บ่มีข้าว เสียดาย พี่น้องจ๊ะ อันนี้หน่วยดองเอง ตัวใสๆเลย แม่เพิ่นอยากกินก็เลยดอง
แคบหมูลงมาหลายเบิดละ
แบบสดเขาสดเอาเนาะ
ว่า
เขาสดเอาเมื่อกี้นะ ปาด ถาดบักง่ายๆนะ มันจะขนมเสร็จ
ตัว
เอามา
อะไร
คำใหญ่ไป
เสียพี่น้อง
โอ้ย เผ็ด อันเนี้ยไม่ได้เผ็ดแบบออกหูไม่ต้องเผ็ดอะไร เผ็ดแสบใสอันนี้ ต่อเบิร์ดทำ
คือเสียบใส่ลงบนหิวเขาเนาะ
แซ่บค่ะ ป๊าป๊า พอนะ ถ้าไปกินอยู่หน้าร้านคงอร่อยมากๆอ่ะ
ร้านไหนแซ่บกว่าเนี่ย
เคยไปแล้ว แล้วไปเจอวันหยุดก็เลยไม่ได้กิน
แกหยุดน้ำมันเนาะแต่อยากกินหน้าร้านแกมากกว่านะ
เนาะ อุ้ยดูทุกคนจนได้ซดนะเอา จริงอร่อยจริงๆอร่อยจนได้สด ที่เขาบอกว่ากินกับขนมจีนนะอร่อยอร่อยจริง ต้องกินกับขนมจีนนะทุกคนค่ะ ต้องกินกับขนมจีนจังสิแซ่บ ถึงตองอีหลี สุดยอดค่ะ เมนูนี้ให้ สุดยอดอร่อย เนี่ยเขาเอ่ยมาแบบ เผ็ดแต่แซ่บ เผ็ดแต่อยากกินอีก เผ็ดแล้วรู้สึกแบบอยากกินอยากเล่มจนเบิดจังสีนะคะพี่น้องค่ะเอาล่ะค่ะ
แซ่บอยู่ครับเนาะ
ค่ะคลิปนี้ก็เอา ส้มตำยายเพลิง
ของแท้มัน
กับทะเลดองเนาะ ใส่กันมีหยังในตู้เย็นก็ใส่เข้าไปค่ะพี่น้อง <coughs> ผู้ใดมาคลิปนี้หรือผู้ใดอยากกินตามก็ลองไป หาเบิงเนาะมันมีคนรับหิ้วอยู่นะคะมันจะมีคนรับหิ้วอยู่นะ
ครับ
เนาะแต่ว่าอันนี้ของบัวขาวเราก็จะมีคนเขารับหิ้วเบียร์เห็นเขาโพสต์พอดี
แบบส่งก็น่าจะมีนะพี่บอลนะส่งออนไลน์
เขาโพสต์พอดีหนูก็เลยเห็นหนูก็เลยอยากกินหนูก็เลยลองสั่งมากินจ้ะพี่น้องจ้ะเอาละค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังมือนี้เบียร์กับหนุ่ยก็ขอตัวลาไปก่อนมักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้เบียร์กับหนุ่ยนำแน่เด้อค่ะ
แม่นครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ